เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ครบสองสาวเลย
ค่ะ ใช่ยังไม่หายไปไหนยังไม่วิ่งไปเดิน่ต่อนะเอ๊ะวันนี้เราตั้งประเด็น
<laughs> ใช
SMS เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ประเด็น SMS เกี่ยวกับสุขภาพแน่นอนค่ะให้เข้ากับประเด็นของเราวันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะรู้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณว่ามีวิธีไหนบ้างส่งมาบอกเราได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ ก็พิมพ์ BP ตัวใหญ่นะคะตามด้วยคำตอบของคุณและส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ
4890011 ค่ะลุ้นรับเป็นเครื่องสำอางจาก BSC ไปเลยวันนี้ท้ายรายการเราประกาศผลแล้วนะว่าใครจะได้เครื่องสำอางของเราไปใช้บ้าง
ใช่ ค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยในรายการก็ได้นะคะที่ 029363202 ค่ะและ 029363203 นั่นเองค่ะ
อืม
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเรามี
ใครอ่ะ
ผู้จัดคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้าพูดชื่อพี่หัวต้องอ๋อ
อ๋อ
พี่หน่อง
อ่ะยังออกยังไม่เฉลยพี่หน่อง
อ๋อยัง เร็วไปเดินไปละ <laughs> พี่หน่องอรุโนชา
อ่า พี่หน่องพี่หน่อง อ๋อ อ๋อจริงอ๋อ
รู้จักอ๋อจริงใช่ไหม
อ๋อจริงอ๋อจริงอ๋อจริง
ใช่ผู้หญิงคนนี้นะคะหลายๆคนได้ยินชื่อเคยเห็นเขาเนี่ยตามทีวีทั่วไปแหละและที่สำคัญเขาเป็นผู้จัดคนเก่งที่สร้างละครดังหลายๆเรื่องมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูประวัติของพี่หน่องอรุโนชากันเลยดีกว่าค่ะพี่หน่องนะคะเริ่มเรียนนิเทศศาสตร์นะคะสาขาวิทยุโทรทัศน์ค่ะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะซึ่งเริ่มแรกเลยนะคะในยุคที่เขาเรียนเนี่ยคือปีพ.ศ. 2518 โอ้ยจิ๊กซอว์ยังไม่เกิดเลย
โอ้โหถ้าจิ๊กซอว์เปิดเกิดนี่ก็ คำนวณอายุก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 3แล้วนะคะ
นานแล้วเนาะ นะคะยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในนักเรียนที่จบใหม่นะคะว่า ในเรื่องของวิทยุโทรทัศน์อาจจะไม่แพร่หลายสักเท่าไหร่ก็มีคนเรียนค่อนข้างจะน้อยนะคะ
อืม
แต่เพียงว่าเขารักและเขาชอบทางนี้และเขาอยากจะทำงานทางด้านนี้ก็เลยเลือกที่จะเรียนวิทยุโทรทัศน์ในมหาวิทยาลัยนั้นเลยค่ะและจากนั้นนะคะพอเขาจบมาปุ๊บก็อยากจะทำงานช่อง3แต่ด้วยว่าตอนนั้นนะคะ
อืม
ความแพร่หลายของผู้หญิงที่มาทำงานเบื้องหลังไม่มีเลยช่อง 3ไม่ได้เปิดรับสมัครผู้หญิงค่ะก็รับสมัครแค่ผู้ชายเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเข้าไปยังไงล่ะด้วยความที่มีใจรักนะคะวันหนึ่งค่ะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ช่อง3ก็เลยบอกว่าเอ้ยลองเข้ามาสิลองเข้ามาสมัครก่อนไม่แน่นะอาจจะได้พี่หน่องก็เลยเอานะขอให้สอยตามไปด้วยก็แล้วกันเผื่อจะได้ก็เลยไปสมัครนะคะปรากฏว่าได้
ค่ะ ค่ะ อืม โห
ได้นี่ไม่ใช่ได้เพราะเส้นนะได้เพราะว่าช่วงเวลานั้นคือเขาต้องการคนรุ่นใหม่จริงๆที่เพิ่งจบมาและเป็นผู้หญิงซึ่งพี่หน่องเริ่มต้นการทำงานนะคะโดยพอเขาสัมภาษณ์ปุ๊บได้ทำงานที่นั่นเขาก็เริ่มต้นสานฝันตัวเองค่ะโดยเป็นผู้กำกับ
จังหวะอ่ะ ค่ะ
ก่อนเลยนะซึ่งการเป็นผู้กำกับของเขาเนี่ยต้องทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการออกกองนะคะประสานงานทุกอย่างเลยค่ะรวมไปถึงเรื่องราวของการดูแลผู้ผลิตต่างๆทีมงานมีคน2คนเริ่มต้นที่คน2คนก่อนนะคะจากนั้นค่ะเขาก็ได้ดูแลคือเหมือนกับว่าช่วงนั้นอะคนจะมาทำงานแต่ละสายเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยเขาก็จะมีการทำงานคนเดียวหลายๆหน้าที่
ค่ะ ค่ะ อื
แบ่งไปเลยว่าผู้กำกับคนเดียวก็ต้องดูแลทุกอย่างเลยนะ
ม ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกเอ้ยท้อแล้วฉันจะไม่ไหวแล้วแต่ท้อก็ไม่ถอยท้อแล้วพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อค่ะโดยพี่หน่องบอกว่าก็เริ่มต้นนะคะทำโดย4ตำแหน่งเลยควบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับรายการนะคะผู้ช่วยผู้กำกับรายการผู้กำกับเวทีผู้กำกับบท
โห
เยอะไหม
แต่ละตำแหน่งนี่แบบหินหินทั้งนั้นเลยนะต้องใช้คนที่เก่งจริงๆนะถึงจะทำตำแหน่งพวกนี้ได้อะ
ใช่ ใช่ค่ะ โดยพี่หน่องบอกว่าการเริ่มต้นของการเป็นผู้กำกับคือต้องเป็นผู้กำกับบทก่อน ดูบทละครก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราฉายออกไปแล้วคนจะมี feedback กลับมาเป็นแบบไหน จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเขาก็ค่อยไปเป็นกำกับเวที คือดูแลนักแสดงทั้งหมด ควบคุมการผลิตทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาเป็นผู้กำกับรายการ
ค่ะ
นะคะ และจากนั้นก็เป็นผู้กำกับของช่อง 3 เลย
ว้าวตามฝันเลย
ตามฝันเลยนะคะ ซึ่งกว่าเขาจะเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าต้องรู้งานทุกๆงานเลยอะ่ะ คือถ้าคุณไม่เป็นงานนี้ปุ๊บฉันสามารถบอกคุณได้
อืม ค่ะ
คุณทำงานนี้ไม่ดีฉันบอกคุณได้เพราะฉันผ่านงานนี้มาแล้ว อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ โดยพี่หน่องบอกว่านะคะการเคารพในหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีด้วย
อืม
คือคุณอยากให้เขาเคารพคุณ คุณก็ต้องเป็นที่เคารพให้กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองก็ตามนะคะ หรือว่าทีมงานเองก็ตามค่ะ โดยเขาบอกว่าการสอนแต่สอนด้วยการกระทำเนี่ยจะดีกว่าสอนด้วยการพูด
ค่ะ อื
เพราะถ้าพูดเนี่ย
ม
ลูกน้องไม่เข้าใจ แต่ถ้ากระทำให้เห็นเลยว่าฉันทำเป็น
ค่ะ
และฉันสอนเธอเพราะฉันเป็นแล้ว เธอก็ทำได้
อืม
เด็กๆก็จะแบบทำตามอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยพอพี่หน่องเริ่มต้นที่คนงานประมาณคน2คน ก็เริ่มมีทีมงานเพิ่มมากขึ้นเป็น 40-50 คน
โอ้
และด้วยการเป็นผู้กำกับนะคะ ก็ต้องดูแลพนักงาน 30-40 หรือ 40-50 คนให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองหรือทีมงานเองก็ตาม ซึ่งทั้งหมดพี่หน่องต้องเป็นคนดูแล อะไรที่พลาดสายตาไปเนี่ยไม่ได้เลย นะถือว่าพลาดกันเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยทำให้พี่หน่องบอกว่าการเรียน Communication Arts นะคะถือว่าเป็นอีกสื่อที่สามารถทำให้พี่หน่องมาถึงวันนี้ได้ คือเขาสามารถใช้บทเรียนที่เขาเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติเองก็ตามนะคะ หรือว่าทฤษฎีเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยสอนคน ให้เป็นคน
ค่ะ
สอนคนให้เป็นงานด้วยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงนะคะที่พี่หน่องเขาแนะนำแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ ก็บอกว่าต้องฝ่าฟันมาถึงเยอะมากมายยิ่งเมื่อก่อนนี่นะก็คือทุกอย่างมันค่อนข้างจะยากกว่าปัจจุบันนี้
ใช่
ปัจจุบันนี้คือเปิดกว้าง
ค่ะ
คุณเป็นก็เป็นได้ง่าย คุณเรียนจบมาปุ๊บคุณก็ทำงานได้ แต่ว่าพี่หน่องเนี่ยกว่าจะฝ่าฟัน คือเขาไม่ได้รับผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช
แล้วผู้หญิงเข้ามาคนแรกเนี่ยทุกคนก็จะเกรงละเอาละจะทำได้ไหม
่ อืม
นะก็จะทำให้พี่หน่องรู้สึกกดดันเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็สามารถทำได้นะคะ และยังบอกด้วยนะคะว่า งาน production เป็นงานที่เหนื่อยมากนะคะ บางทีเราต้องทำงานหนักถึงเช้า หรือว่าตั้งแต่ค่ำถึงเช้า เช้าถึงค่ำหรือถึงเช้าอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันกำหนดเวลาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำต้องมีความอดทน และอย่าขัดแย้งกับตัวเอง ถ้าตัวเองรักก็คือต้องทำไม่ใช่ว่ารักแล้วก็ไม่ทำไม่เอาดีกว่า มันคือการขัดแย้งระหว่างความคิดและการกระทำของคุณนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะเร่งและร่วมมือร่วมใจกันค่ะ และที่สำคัญการทำงานคือคุณต้องรักในงานของคุณ และรักที่จะดูแลคนรอบข้างของคุณด้วย เพราะว่าทีมงานทั้งหมดก็คือเหมือนกับว่าเขาพึ่งคุณคนเดียว
อืม
คุณคือหัวหน้า
ค่ะ
คุณต้องนำเขาไปในทางที่ถูกต้อง ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยฝากมาบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผู้หญิงอาจจะไม่มีบทบาทมากมายเกี่ยวกับวงการบันเทิง แต่พี่หน่องก็ทำให้เห็นนะคะว่าผู้หญิงสามารถทำได้
ค่ะ เออ
จนถึงอดีต แต่ปัจจุบันนี้ผู้หญิงเก่งเยอะ และผู้จัดผู้หญิงหลายๆคนที่เก่งนะคะ
ค่ะ
พี่หน่องก็เลยบอกว่าใครที่อยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆนะคะ ปัจจุบันนี้คือเขาเปิดกว้างให้คุณแล้ว แค่คุณมีความสามารถและกล้าที่จะเดินก้าวไป และต้องคิดว่าสิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ทำแล้วมีความสุข
อืม ค่ะ
และคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเอง
แม้แต่พอได้เรียนรู้วิธีการคิดของพี่หน่องเราต้องนับถือจริงๆเพราะว่ามีวิธีการคิดที่ด้วยความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนทางด้านความคิดอยู่แล้วที่บอกว่าเราอยากให้ใครทำอะไรให้กับเราเราก็ทำแบบนั้นเราอยากให้เขาให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาดีต่อเราเราก็ดีต่อเขาที่สำคัญก็คือว่าประทับใจที่บอกว่า
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่ใช่แค่ว่าใครก็ได้อะที่จะแบบทำอะไรก็ได้แต่เขามีการที่แบบว่าคือด้วยความที่ทำมาทุกหน้าที่แล้วไง
อืม ค่ะ ใช่
ก็เลยรู้ว่าแต่ละหน้าที่เนี่ยเหมาะสำหรับคนนิสัยใจคอยังไงลักษณะแบบไหนก็เลยสามารถที่จะสกรีนได้ว่าแบบว่าเออคนคนนี้น่าจะเหมาะกับตำแหน่งนี้
ค่ะ อืมและที่สำคัญคือพี่หน่องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเนื่องจากว่าผู้หญิงเมื่อก่อนเนี้ยค่อนข้างที่จะถามว่าใครอยากจะมาเป็นผู้กำกับน้อยคนมากนะ
อืม ใช่ ไม่นะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายใช่ไหมเพราะผู้กำกั่บเป็นงานที่หนักต้องควบคุมดูแลคนหมู่มากแล้วก็ต้องทำงานค่อนข้างจะหนักคือต้องรู้ทุกอย่างแต่พี่หน่องยอมเสี่ยงที่จะทำฝันตัวเองให้ได้ซึ่งฉันจะเริ่มต้นตั้งแต่คนตัวเล็กคนหนึ่ง
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
มาถึงบทบาทที่ใหญ่เขาก็ทำได้แล้วใช่ไหมซึ่งถือว่าเป็นคนที่น่าเป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้กำกับผู้จัดอย่างเดียวอาจจะเป็นดารานักแสดงเองก็ตามใครที่มีฝันอยู่ตอนนี้เชื่อว่าเขาเปิดกว้างแล้วจริงๆแต่ว่าคุณเข้ามาในวงการได้ค่ะแต่คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนเท่านั้นเอง
ใช่ อืมใช่แล้วก็จากความภาคเพียรที่ผ่านมาวันนี้เราก็เลยเห็นความสำเร็จของพี่หน่องแล้วนะคะละครทุกเรื่องที่พี่หน่องดูแลก็เป็นที่นิยมแบบว่าอุ๊ย
ใช่ไหมอืม อืม ค่ะ อืมล้นหลามใช
เรตติ้งดีอะรถ่แบบว่าวันไหนมีละครเรื่องนั้นรถไม่ค่อยติดคนรีบกลับบ้านไปดูดูละครกันหมด
อืม ใช่นะคะ ถือว่าเป็นผู้จัดคนเก่งคนหนึ่งเนาะแล้วที่สำคัญเขาเก่งในเรื่องของการคัดบท
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็คัดนักแสดงที่มาลงได้แบบตรง
จริงเหรอ
อ่ะ เดินวิ่งวิ่งผ่านฉากเหรอ
สวัสดีค่ะ อยากทำช่องสามค่ะ
อยากทำคำสาอ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมอืมสวัสดีค่ะอย่างนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เอ้าเขามีความฝันเขาตั้งใจตั้งแต่เป็นนักเรียนนักศึกษา
ใช่ ให้เปลี่ยนนางสาวนางงามเปลี่ยนแล้วเหรอไม่อยากเป็นแล้วเหรอไม่อยากเป็นนางงามแล้วใช่ไหม
ฮะ มันไม่ได้ละส่วนสูงไม่ถึง
อ๋อ
ตอนนี้ต้องนอนเยอะๆสันหลังจะได้ยาว
ไม่ ไม่แล้วนะน่าจะเกินแล้วนะ
ๆเกินแล้วใช่ไหม
เกินแล้ว
โอ้ไม่แต่พูดถึงเรื่องนางงาม
อืม
จริงๆแบบว่าสนองนี้ตัวเองนิดนึงก็เลยไปหาข้อมูลมาเลยอยากรู้จังเลยว่าเอ๊ะคนที่เขาได้รับตำแหน่งที่เขาได้ขนานนามว่าเป็นเทพธิดาแห่งความสวยความงามคนแรกของโลกนั้นเป็นใคร
ค่ะ อืม
นะคะก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็ได้คำตอบมาแล้วค่ะคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวฟินแลนด์นะคะเขามีชื่อว่าตึงตรึงทายสิทายไม่ถูกนะคะชื่อเอลซ่านะคะใช่แต่ว่าก่อนที่จะรู้จักชื่อเขานะคะเราไปดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของนางงามกันมาก่อนดีกว่าเอ๊ะเขาบอกว่านางงามเนี่ยจัดขึ้นทำไมทำไมต้องมีการประกวดนางงามเขาบอกว่าการประกวดนางงามเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับการสัมพันธไมตรีของประเทศตางๆที่มีการรวมกลุ่มกันคือถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยบทบาทของเขาจะเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองใช่ไหมคะส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นทูตวัฒนธรรมเป็นความสวยความงามก็คือเป็นความถนัดของผู้หญิงที่สำคัญก็คือนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยตำแหน่งของคนที่เหมาะสมที่จะเป็นนางงามก็คือคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถและคุณจะต้องมีความรัก
ค่ะ อืม ให้ทายทำไมเนี่ย ค่ะ อื่ ม ค่ะ อืม อืมต้องรักเด็กด้วยไหม
นี่ส่วนใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่นางงามนะถ้าไม่รักเด็กก็ต้องรักสันติภาพรักรักไปหมดอ่ะ
คือรักเด็กนี่รักเด็ก 5 ขวบหรือว่ารักเด็ก18
อืม
ปี
อันนั้นก็แล้วแต่นิสัยของนางงามนะคะแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการประกวดนางงามเนี่ยค่ะจะจัดขึ้นเป็นการหมุนเวียนประเทศในสมาชิกจะไม่อยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่แรกเลยนะคะที่เขาจัดขึ้นเนี่ยเขาจัดครั้งแรกในปีคศ
<laughs> คนละเด็กแล้วใช่ไหม อืม ค่ะ
1952 นะคะที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียและจากการประกวดครั้งนั้นนะคะก็ได้นางงามคนแรกมาเมื่อกี้อ่านชื่อเขาผิดแหละเขาชื่อนี่นะคะอามี่คูเซล่า
ค่ะ อามี่คูเซล่า
นะคะอามี่คูเซล่าเป็นชาวฟินแลนด์นะคะเขาเกิดวันที่นี่สวยไหม
นี่สวย
นะนี่ก็คือนางงามคนแรกของโลกนะคะเกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2477 ตอนที่เขาได้รับตำแหน่งเนี่ยอายุแค่ 18 ปีนะ
ค่ะ
แต่เขาเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกเพราะเขาถือเป็นนางงามคนแรกก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวโลกของเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะนางงามคืออะไรแต่พอมีผู้หญิงคนนี้เธอก็ได้รับขนานนามก็คือเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนขึ้นว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมีความรู้ความสามารถและตอนที่เธอได้ตำแหน่งนะนางงามต้องมีอะไร
ค่ะ มงกุฎ
เออมงกุฎแล้วก็คทามงกุฎของเธอเนี่ยค่ะเป็นไฮไลท์ของการประกวดมากเพราะว่า
ใช่ โอ้โห
เป็นการจำลองมาจากมงกุฎของราชวงศ์ของโรมานอฟของรัสเซียที่ล่มสลายไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมงกุฎอันเนี้ยประดับด้วยอัญมณีที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะนี่ก็คือเป็นภาพที่แบบว่านี่แหละคือผู้หญิงคนแรกที่ได้รับขนานนามว่าสวยที่สุด
ค่ะ คือเขาโสดใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นนางสาวงามเนาะนางงามไม่โสดนางสาวงาม
ค่ะ
<laughs> นางนพมาศก็ต้องเป็นนางสาวนพมาศ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะจบ
จบ
ไม่รู้ว่าเออทำไมเขาถึงต้องชื่อนางงามไม่รู้สินางพยาบาลเออเอาเป็นว่ามันเป็นชื่อที่เขาจำกัดความมาตามพจนานุกรมแล้วกันทีนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนางงามคนแรกของโลกทีนี้เนี่ยประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งในภาคีสมาชิกที่มีการคัดสรร
<laughs> ใช่ ค่ะ
และไปประกวดนางงามเหมือนกันเราจะเห็นว่ามีสาวไทยหลากหลายคนนะคะโดยที่คนแรกที่ได้รับเกียรติในการไปประกวดก็คือ
อืม
คุณอมราอัศวนนท์ที่ตอนนี้นะพลิกบทบาทตัวเองไม่ใช่พลิกบทบาทตัวเองเป็นดารารุ่นใหญ่นิดนึงเป็นรุ่นคุณแม่มีรูปนะอันนี้ตอนสาวๆใช่ใช่แต่ว่ามีรูปตอนปัจจุบันด้วยนะคะปัจจุบันก็อายุเยอะขึ้นแต่ความสวยความ
ค่ะพี่กบ ใช่ไหม ใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเห็นหน้าพอจะนึกออก อ๋อ
สวยก็ยังไม่ลดลงนะคะนี่คือเดินทางคนแรกที่ไปประกวดเวทีระดับโลกอย่างนางงามจักรวาลแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่มีการประกวดเวทีนางงามจักรวาลไปได้14ปี
ค่ะ อืม
ประเทศไทยของเราก็สามารถมีตัวแทนจากประเทศไทยไปยืนอยู่ในตำแหน่งนางงามจักรวาลซึ่งเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติที่ผู้หญิงทุกคนในโลกใฝ่ฝันก็คือใครรู้ไหม
ค่ะ พี่ปุ๋ยพรทิพย์เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผิดตลอด
คุณ คุณอภัสราหงสกุลเป็นคนแรกนะคะคุณอภัสราเนี่ยเดินทางไปประกวดในปีคศ1965 นี่นะยังน่ารักอยู่นะยังทุก่วันนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะแล้วแบบว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากที่เธอได้รับรางวัลตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวจะมีภาพปัจจุบันให้ดูนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ยังสวยสดงดงามไม่แพ้ในอดีตนะคะการได้ตำแหน่งของเธอเนี่ยตอนนั้นนะประเทศเราปิดถนนแห่รอบเลยืนะรู้สึกว่าแห่รอบกรุงเทพหรืออะไรเนี่ยแหละสวยไหมทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะแล้วก็มาถึงคนที่2ของเรานะคะนี่ปี
อ๋อ ค่ะ ใช ปัจจุบันอยากเห็นหน้าปัจจุบัน อ ม สวยสวยค่ะ
1988พี่ปุ๋ยคราวนี้จิ๊กซอว์คนที่จิ๊กซอว์รู้จักอ๋อไม่ทันคุณอภัสราทันพี่ปุ๋ย
อืม พี่ปุ๋ยอ๋อ ใช่ ทันพี่ปุ๋ย
นะคะพี่ปุ๋ยเนี่ยนี่สวยไหม
สวยค่ะ
ได้ชุดประจำชาติดีเด่นด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นนางงามจักรวาลคนที่2ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ รู้สึกว่ากลับมาตอนนั้นเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมีการถ่ายลงโฆษณาหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะเชื่อไหมว่านี่นะ1988ใช่ไหมปัจจุบัน2012หน้าตาพี่ปุ๋ยยังเดะเหมือนเดิมอ่ะคือยังเหมือนคนเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวจะมีรูปปัจจุบันที่ถ่ายกับลูกชายนะคะถ่ายกับลูกของพี่ปุ๋ยคนล่าสุดนะคะเพราะว่าตอนนี้มี 2คนแล้ว
อืม ค่ะ สวยใช่ อืม แต่ตอนนี้คือเขาไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่มีสามีแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศนะคะปัจจุบันนี้ค่ะเขาบอกว่านางงามจักรวาลเนี่ยสวยนะ
นี่สวยมากสวยมาก
ไม่ได้แตกต่างจากตอนได้รับตำแหน่งเลยนะ
ค่ะ
แต่มีไฮไลท์รูปสุดท้ายทีมงานดูรูปสุดท้าย
ลูกน่ารักมากอะ
รูปสุดท้ายนี่ไฮไลท์มากเลยค่ะตึงตึง
เฮ้ยใครอะ
<laughs> นี่แหละโฉมหน้าของนางงามจักรวาลคนแรก
เอาเหรอ
56 ปีผ่านไปคือคนนี้
เฮ้ยแต่เขาก็สวยนะยังเป๊ะอยู่เลยนะ
ยังสวยอยู่ นะ56 ปีเลยนะตอนเธอได้ตำแหน่งเนี่ย18ตอนนี้56ก็เท่าไหร่อ่ะ70 กว่า
ค่ะ โอ้โห นานแล้วเหมือนกัน
ใช่ไหมได้ขนาดนี้นี่ก็แบบถือว่าสุดยอดมากเลยปัจจุบันนี้นะคะจนถึงปีพศนี้เนี่ยเรามีนางงามจักรวาลทั้งสิ้น56ประเทศ 56คนแล้วนะคะที่สำคัญก็คือเรามาดูแชมป์กันไหมว่าแชมป์ประเทศไหนได้ตำแหน่งมากที่สุดก็คืออเมริกานั่นเองนะคะอเมริกาเนี่ยมี7คน
ค่ะ อ่า ค่ะ
รองจากอเมริกาก็คือมีเวเนซุเอลา5คนประเทศแห่งนางงามนะเขาได้รับการขนานนามแล้วก็เปอร์โตริโกอีก5คน
ค่ะ
โหแต่56คนประเทศไทยเราก็ได้มา2ครั้ง
ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็โอเคนะ เออ
ใช่ไหมไทยเราก็สวยเหมือนกัน
แต่เรามีความหวังปีต่อๆไป
ใช
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความสวยความงามที่อันนี้ชอบเป็นพิเศษเลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้กัน
่ เชื่อแล้วว่าชอบนะเชื่อแล้วว่าชอบอยากใส่มงกุฎ
นะ มีความสุขที่ได้คุยไง
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปเดินตลาดเดี๋ยวซื้อมงกุฎมาให้
อ๋อมงกุฎไม่ต้องการเขามีอยู่แล้ว18มงกุฎ
อยากได้อะไร 18มงกุฎ
มีเยอะแล้วเอามาเดี๋ยวเพิ่มเป็น19 ไม่มีความหมาย
เพชรนะแต่ว่ามงกุฎมีเพชรนะเปล่า
เอาเอาเอา
โอเค
เอา
รู้ค่ะรู้แล้วค่ะพี่ขวัญต้องการอะไร
นะคะ
<laughs> คือจะแหวนแฟชั่นพี่ขวัญไม่อยากได้
เพชรเพชร
ขอเพชรพี่ขวัญเอาหมดเลยค่ะนะคะแต่ว่าช่วงหน้า
อืม ค่ะ อ่ะ มีอะไรเกี่ยวกับเพชรไหม
ไม่มีค่ะดิซอมไม่มีเพชรมาแล้วนะคะแต่ว่าเป็นเสื้อผ้านะคะต้องบอกว่าเสื้อยืดตอนนี้นะคะไม่ได้ตกเทรนนะแต่ว่าใส่ได้ตลอดทุกโอกาสทุกวาระจะใส่คู่กับยีนก็ได้นะคะกระโปรงก็ได้แล้วแต่คุณนะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเสื้อผ้าที่มันเป็นเสื้อยืดเก่าๆของคุณที่บ้านเนี่ยมันเก่าแล้วมันเบื่อใส่แล้วจำเจอยากจะซื้อใหม่เนี่ย
ว่า อืม ค่ะ ค่ะ
เลิกความคิดนั้นไปเลย
อืม
คุณเอาเสื้อเก่าๆของคุณมา adapt เปลี่ยนใหม่ให้มันเป็น DIY ดีกว่า
คิดว่าไปทำผ้าคีริ้ว
ไม่ใช่โอ้นั่นทำประจำใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ถูก
รู้เลยน่ะ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วสิ
ใช่ต้องเปลี่ยนแล้วเรามาทำเสื้อผ้าตัวเก่าๆให้เป็นตัวใหม่กันดีกว่านะคะแล้วก็มีแฟชั่น
อ่า ค่ะ
rocker
อืม
ชอบไหมสีดำสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงสีดำสีดำล็อกไหมวันนี้ล็อกไหม
อันนี้อาจจะแนวร็อกร็อกหวานๆนิดหน่อย
ล็อกใช่ไหมล็อกมากเลย
นะคะ
ล็อกแน่นเลย
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูแฟชั่นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ